Good evening, good um yum. Would you like to be? Yes, ผักซีสองกรัม and มะนาวเนื้อละสองบาทบักนาวถึกละสิบสองเป็นสิบเจ็ดบาทก็น้ำตาล It is sugar and this vegetable um and this lemon already uh ten um seventeen. Yes, oh, what you want? Oh, you want ลาบลาบ yeah, oh, you ลาบ yes yes ลาบยังไม่ตานไม่ลาบยังไม่บังฮะลาบไม่ยังลาบงัวเนี่ยไม่บังบ่ตอบมันมีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเอิญเนี่ยจะคือได้ถอนเอาด้วยทั้งสองด้วยเลยไปเอาด้วยกับด้วย เมื่อแม่บังบังด้วย เจ๊บุบันก็จะด้วยด้วยอืมยังก็กลุ่มใจเนี่ยไม่บัง เมื่อแม่บังบังกุ้มใจ แม่บังบังก็จะหาทางกุ้มใจต่อไป จากนั้นแม่บังบัง ก็จะรอกุ้มใจบ้าแม่บังเอียง อีกแล้วไผ่อะรอบานรอเมียงเนี่ยสองสองคน มาจากไหนโอ้สูงสูงเนี่ยนั่นอีบะอีอีจอนไอ้ปอนมาแล้วมาแล้ว โอ้มันมาพี่แล้ว มาบ้านแล้ว อืมแสดงว่ามันตกงานจริงๆอีจอนแต่ละตนสายมันจะสูนมีคนโอนเงินเนี่ยมันใส่บางคือจังเด่นและอาจจะแม่บัง เมื่อแม่บังบังได้สมเอียงในสู่สมตังกุยจับ แม่บังบังก็จะหยิบใบทำท่าดมยาดม แล้วบังบังก็เดินจากไปอ่ะบ๊ายบาย อันยองฮะ มันมาแล้วเสร็จแล้วยังกินซุปมันกิน โอทีอันนาล่ามันซุปมันกินน่ะกะละมังหลายว่าสั่นซักผ้ามันพร้อมไม่ใช่เป็นขี้ขาลูกครับเนาะโอ้มันนอนอย่างเดียวยังมากับอีปอนสองคนผัวมันพร้อมน่ะ โอ้โอ้ซักให้มันนั่นพะยายบุ๋มมีจูนทั้งฝักทั้งฟันหญ้ารับจ้างรับบายเนาะสู่จะมันเฮ็ดรับบากรับบนเนาะมันนี่สวัสดิ์สุฟัง เขาว่านั่นเขาว่าจะเป็นยาแล้วใจบ้าเรื่องเรื่องเนี่ย เขาจะเอาอีจอนเป็นผัว เออ จะต้องเป็นยาอีจอนเนี่ยมันได้เมียมันจะกันผู้อยากจะเป็นเมียเมียมันผู้ลังคนเนี่ยเขาอยากเป็นนั่นให้เจ้าเป็นแม่เฒ่าเขาใจบ้าเรื่องเรื่อง เขาจะเอาอีจอนเป็นเมียด้วย เจ้าเข้าใจบ่นอนหลับสรุปสลายอีกแล้วพอมันมาดีแล้วเจ้าก็ไปพุ่นเอาไปดูแลอีจูนเอาคือเก่าโน่นนี่นั่นแล้วก็นั่นนี่นู่นไผ่ฮะว่าดีเนี่ยอยู่โรงพยาบาลติเลยเนี่ยโอ้ไอ้บุ๋มอยู่โรงพยาบาลตำบักหุ่งแจวตำเจียวพร้อมมาดูเนี่ยน่าเบื่อมันมาไม่บัง ฉันมาชอบฉันมาไล่เลยอันนี้เอาบักคอไปแก้มไปเอาเมื่อแม่มาบังได้ลูกคออ่ะแบ่งกันบอนี่มาเจ๊ถุงตีถุงเมตีถุงเออนั่นแหละ It's is she you can ตีถุง up uh, open the ถุง yeah and then she want to go bye.